Present หน่อยครับอันนี้
นี่คือตั้งใจจะทำขนาดไหนฮะ
อันนี้คือผาปันดาวเหรอครับ
ใช่
โอ้
อ๋อ
อ๋อมีดาวด้วย
เสร็จแล้วนะฮะ
โอเคแล้วอันนี้เป็นอะไรฮะ
อุ้ย
เป็นหัวใจ ผมขอชื่อคัพเค้กอันนี้หน่อยครับ
Right.
หัวใจของเอิร์ธและมิกอ๋อ
นี่ไม่มาแล้วไม่มาแล้ว
อันนี้ขออนุญาตสอบถามนะครับ
โอเคโอเค
อันนี้เป็นธีมอะไรครับอันนี้ธีมอะไรครับ
อันนี้ทำมาในธีมอะไรนะ
คุณทีม
จริงๆมาในธีมอะไร
เนี่ยพอเอิร์ธมา
ไม่รู้
ตอนแรกเขาเข้ากันหมดเลยนะอย่ามองมันเป็นอย่าง
ได้เดี๋ยวผม ผมตั้งชื่อให้
พี่
นั้น
ทำมาในธีมอะไรครับ
อยากทำอะไรทำ
เออ
เออ
หัวใจ
พอเอิร์ธมาเบี้ยวเลยอ่ะ
ธีม
หัวใจอยู่พี่
โอเคคนต่อไป
อันนี้คือผาปันดาวใช่ไหม
อันนี้ธีมอะไรดีครับตั้งชื่อคัพเค้กให้ให้ผมหน่อย
ใช่ไหมฮะ
พี่คิดออกไหม
ฮัลโหล
อะไร
คิดไม่ออกเดี๋ยวเดี๋ยวให้บอกผมก็ได้
Welcome to Thailand พูดได้แค่นี้ฮะ สามปีเขาน่าจะได้
ทำไมอ่ะ
ได้
ธีมอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะพี่
รูปโลกกับดาว เพราะว่าอะไรครับ